สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel หมอหมีเม้าท์มอย กลับมาพบกับรายการวาดรูปกับหมอหมีนะครับ ครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมครับ จิตรกรเข็มหมุดนะครับ ที่จะมาสอนวาดรูปครับเฮ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
้ ครับ คุณจิตรกรเข็มหมุดครับ คือผมจะมีคำถามครับ คือผมเนี่ยมีปัญหามากเลยเวลาวาดรูปอะครับ ผมอยากวาดรูปใน iPad นะ แต่ผมไม่ค่อยชำนาญ ผมชำนาญในการวาดรูปในกระดาษมากกว่า พอเวลาผมวาดรูปใน iPad แล้วเนี่ย มันทำให้รูปออกมาไม่สวยนะครับ มันมีวิธีแก้ปัญหาไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ หลายคนเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าวาดรูปใน iPad แล้วเอ๊ะวาดไม่สวยเท่ากับวาดลงในกระดาษนะคะ วาดแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยถนัด
อืม
วันนี้เราก็เลยจะมาสอนการลอกรูปวาดในกระดาษลงใน iPad ด้วยโปรแกรม sketchbook นะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะต้องวาดรูปลงในกระดาษก่อนนะคะ อยากจะวาดรูปอะไรก็วาดลงในกระดาษนะคะ จากนั้นก็ถ่ายรูปลงใน iPad ค่ะ ต่อมานะคะเราก็เปิดโปรแกรม sketchbook ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกที่แถบด้านบนเพิ่มเพื่อเพิ่มรูปเข้าไปนะคะ เราก็เลือกรูปที่เราวาดแล้วก็ได้ถ่ายรูปลงใน iPad ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ มาที่แถบเครื่องมือด้านขวามือค่ะ เราจะต้องมาเพิ่ม layer ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็น layer ที่เราจะลอกรูปวาดนะคะ
ครับ
เริ่มลอกรูปวาดได้เลยนะคะ โดยเลือกปากกา เลือกขนาดแล้วก็ความเข้มให้เหมาะสมนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มลอกรูป จากในรูปวาดที่เราวาดเอาไว้ได้เลยค่ะ
อืม
เราก็ วาดตามเลยนะคะ
ก็คือหลักสำคัญอย่าลืมสร้าง layer ออกมาอีกอันเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สร้าง layer เราก็ไปวาดในรูปนั้นเลยเนี่ย เราก็จะไม่ได้อะไรนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ อันนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยตรงนิดนึงนะคะ
อือหือ ลายเส้นดู
ลายเส้นดู
มีพลังมากเลยนะครับ สมกับเป็นจิตรกรเข็มหมุดจริงๆนะครับอันนี้
ค่ะ คนที่เป็นจิตรกรนี่มือมือจะต้องนิ่งนะคะ
สุดยอดเลยครับ
ค่ะ ภาพก็จะออกมาสวยงามนะคะ
อันนี้เราก็สอนแบบวาดรูปเบสิกเนาะ วาดรูปบ้าน
ใช่ค่ะวาดรูปบ้าน ที่แบบทุกคนเด็กๆ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมนะคะ ก็จะวาดกันได้นะคะ อ่า
มีปล่องไฟด้วย
ค่ะ แล้วก็มีประตูนิดนึงนะคะ ให้ดู เหมือนกับบ้าน ค่ะ พอเราวาดเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็ ปิด layer ที่เป็นรูปวาดที่เราสเก็ตในกระดาษออกนะคะ แค่นี้เราก็จะได้รูปใน iPad ที่เราลอกจากรูปวาดออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราได้รูปวาดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลงสีกัน เราก็จะลงไปกันเร็วๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่แน่ใจว่าวิธีการลงสีเนี่ยทำยังไง สามารถคลิกกลับไปดูที่ อี พี หนึ่ง ของเราได้นะคะ ก็มาเลือกบริเวณที่เราจะลงสีนะคะ เราก็เลือกสีตามต้องการเลยอ่ะ พอเลือกคลิกบริเวณแล้วเลือกสีแล้วก็มาเลือกที่ถังนะคะ ก็ลงสีไปนะคะ เลือกที่หลังคา หลังคาเป็นสีอะไรดีคะคุณหมอหมี
น้ำตาลครับ
น้ำตาลนะคะ น้ำตาลออกแดงๆนิดนึงแล้วกันนะคะ ดูน่ารัก เลือกถังก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือก อ่า จะออกชมพูนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สวยดีค่ะ ต่อไปก็มาเลือกตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านเราก็เป็นสีชมพูอ่อนแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายัง
อืม สวยงามครับ
ไม่ไม่ ไม่ค่อยชอบสีที่เรา ที่ที่มีอยู่ เราก็มาเลือกเองได้นะคะ ก็
กดถังก่อนครับ
เลือกถังค่ะ อย่าลืมเลือกถังนะคะ เลือกบริเวณนะคะ แล้วก็เลือกสี แล้วก็มาเลือกถังนะคะ
อ่า ประตูน้ำตาลแล้วครับอันนี้
ต่อไปก็ลง ลงสีประตู ประตูก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ อ่า โอเค ต่อไปก็ลงสีปล่องไฟสักนิดนึงค่ะ ปล่องไฟก็เป็นสีน้ำตาลออกแดงๆแล้วกันนะคะ
อืม สวยงามมากเลยครับ
สวยงามมากๆเลยค่ะ เลือกบริเวณเลือกถังแล้วก็มาเลือกเป็นการลงสีแบบง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะอันนี้เราก็สามารถได้บ้านออกมาแล้วนะคะ
อืมโอ้โห
จากการลอกรูปแบบจากในกระดาษนะคะ ลงใน iPad แล้วก็ใช้โปรแกรมลงสีใน iPad ได้เลยค่ะ
โอ้โห สวยงามมากครับ โอ้ อย่างนี้ก็แก้ปัญหาผมได้แล้ว งั้นคราวนี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยววาดในกระดาษเสร็จแล้วก็มาลงใน
ค่ะ
iPad ได้เลยเนาะโอเค
ค่ะใช่ค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ
ครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณจิตรกรเข็มหมุดมากๆนะครับ ที่มาสอนวิธีการลอกรูปจากในกระดาษในลง iPad นะครับ
ค่ะ ต่อไปก็อย่าลืมมาดูกันทุกๆ อี พี นะคะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ก็จะมาสอนการวาดรูปเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับรายการวาดรูปกับหมอหมีนะครับ เฮ
บ๊าย้บายค่ะ
บ๊ายบา ย